ไปกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ได้มีการเปิดตัวสมาชิกใหม่ ลูกนกคาสโซวารีคู่แรกค่ะ จากความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ค่ะ นายเทวินรัตนวงศวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ที่ได้สมาชิกใหม่ ลูกนกคาสโซวารีคู่แรกของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ลูกนกคาสโซวารีได้ฟักออกจากไข่เป็นจำนวน 2 ตัวด้วยกัน นับเป็นความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงที่เกิดได้เองตามธรรมชาติค่ะ ปัจจุบันลูกนกคาสโซวารีมีอายุประมาณ 4 เดือน มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และนำออกสู่ส่วนจัดแสดง ให้นักท่องเที่ยวได้ชมอย่างใกล้ชิดได้แล้วค่ะ นับเป็นความสำเร็จในการขยายพันธุ์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งนกคาสโซวารีนี้เป็นสัตว์ที่หายากอีกชนิดหนึ่ง ที่ขยายพันธุ์ได้ยากมากด้วย แต่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงค่ะทำให้เจ้าลูกนกคู่นี้เป็นนกคาสโซวารีคู่แรกของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมความน่ารักของลูกนกเขาได้ทุกวัน ในส่วนจัดแสดงสวนสัตว์ออสเตรเลีย โซนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับนกคาสโซวารีเป็นนกขนาดใหญ่นะคะ ที่บินไม่ได้ค่ะ จัดว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับนกกระจอกเทศ มีถิ่นอาศัยอยู่ในแถบปาปัวนิกินี นิวกินี ในตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย นกคาสโซวารีโตเต็มที่เมื่ออายุ 2-3 ปีค่ะ ในธรรมชาติของนกจะมีอายุขัยประมาณ 12-19 ปี และอาจมีอายุยืนถึง 40 ปีด้วยค่ะ หากว่าถูกเลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์อย่างดี